บอกฉันมานะ ว่ามันย้ายไปอยู่ไหน
ไปกินข้าวกลางวันมั้ง
ฉันอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใคร แกมีหน้าที่บอกฉันว่ามันเป็นใคร ไป
น่าเบื่อจะตาย
สู้เป็นเมียเก็บผอ.ก็ไม่ได้
อีนางเมียน้อย
อย่ามาอวดมีศักดิ์อ้วนนะ แล้วเป็นใคร ว่าเป็นใคร
อีนางเมียน้อย
กำเริบเสิกสาง
ทำไม
ฉันมีเมียน้อย
อีนางเนี่ยนะ มันสันดานงูพิษ มีแต่ความอาฆาต พยาบาท จองล้างจองผลาญ จองเวรจองกรรม
มันแลไม่มีที่เปรียบอะ มันมาเอาเรื่องกับเด่น เอาตัวมาเทียบกับเด่น มาซื้อของร้านเดียวกับเด่น ที่แท้มันก็คือของเราทั้งนั้น ผู้หญิงคนเนี้ยมันหน้าด้านยิ่งกว่าอะไร คนอะไรหน้าด้านยิ่งหัวชาวบ้าน
แล้วพ่อทำยังไง
ไปสืบมานะ ว่าลูกเต้าเหล่าใคร พ่อแม่ชื่ออะไร เป็นแอร์สายการบินไหน เป็นสายการบินที่เรามีหุ้นอยู่หรือเปล่า บ้านอยู่ไหน บ้านช่องเป็นยังไง
ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก เสียงละครน้ำเน่า เมียหลวงหึงสามี